ต่อเลยลูก อันนี้ให้ค่าไฟนะคะ น่ารักจังเลย ไม่ดื้อด้วย ทำไมเก่งจังอะครับ ปิดให้แล้วนะเนี่ย
อันอันนี้ค่าขนมนะลูก
เนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ค่าน้ำค่าไฟช่วยพ่อด้วย เรานอนแอร์ทั้งวัน
<laughs> อย่าว่าน้องหวังดิ
เรานอนแอร์ทั้งวันนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลับตาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเลย น่ารัก
แม่มองกล้องนี่นะหนึ่งสอง
พี่สาวอุตส่าห์เดินทางมาจากไกลมาจากไหน
การค่ะ
เมืองกาญจนบุรีโอ้ยังไกลเลยกาญจนบุรีกี่กิโล
เมืองกาญจนบุรี
กี่กิโลนะพ่อ
โอ้มาเรื่อยๆน่าจะมีหกร้อยโลนะครับ
โอ้การ
คือตั้งใจมาหลายรอบแล้ว
กาญจนบุรีไกลนะ
วันนี้ต้องถึงวันนี้ต้องเจ
แถวสังขบุรีใช่ไหม
ไม่ครับไม่ถึงนู่นผมอยู่
อ
อืม
โซนอ่าไอ้ใกล้ๆสุพรรณอำเภอเลาขวัญครับ
อืม
หนูเอาไว้รุ่นนะลูกนะ ถ้าถูกก็ถูกด้วยกันนะคะ
พี่สาวให้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
<laughs> ขอให้ถูกนะคะลูก
ไอ้ยะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
บ๊ายบาย โอเค
เลขไหนไม่บอก
ไม่สนใจนะ
เลขไหนไม่บอกเดินขึ้นกุฏิก่อนเลย
<laughs> เดินหนีแล้ว